นะโอ้โอ้โอ้พี่ปาด
ตกทางไหนบูว่าซั่นเด้
พี่โอ้
สำจับมือสื่อต้น
โอ
หือ้
มันมีเงินบ้านบางนี้
เออ
เงินบ้านนี้บางนี้บางนี้หรือมันบอกหมดเลย
อ่ะ
เออ
มึงดินนี่ยืนกลาง
อืม
สอเสือสระอูงองูสูง สูงเก้าเจ็ด
โอ้อ่ะ
สี่สี่บอกว่าหกหนึ่งหกหนึ่งหกหกตำนี่หกตำ
หกตาม
เออ
หกหกเกิดว่าหกตำหกหยัง
อ่ะ
เออ
นี่นั่น
อืม
มึง
โอ้
สี่บอก
อ่ะโอ้โห
โอ้ยเอาว่าเป็นว่าเถอะอืม
อืม
งวดที่ผ่านมาครับพี่ครับผม
อ่ะ
เอาว่าเป็นกัน
บอกกันไปหาใส่ตำหน้าตัวนี้เนาะ
เออ
โอ้เอามาตามต่อพี่น้องเนาะวันที่สิบเจ็ดมกรา
ครับผม
เนาะ
เห็นไหมน่ะท่าน
อืม
ฮะ
สามชุด
ฮะสิบเจ็ดมกรา
นั่นนั่น
ไอ้โน่นบัดนี่นั่นนั่น
อ๋ออืมเอาสิบเจ็ดมกรา
อืม
อืมโอ้
หนึ่งสองหก
อืม
สี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งห้า
เรียนมันเรีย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 นมันมันไอ้นั่นเพิ่นบอกบอกบอกวันวันวันหยัง
อืมวัน
วันวันครู่วันที่สิบเจ็ดวันเสาร์นี่ล่ะ
วันจักแล้วล่ะ
บอกบอกวันเสาร์
ดิวันเสาร์แม่นละดิ
วันเสาร์ที่สิบเจ็ด
อืม อืม
ที่เจ็ด
อืมอืมโอ้วันนี้ได้มาแล้วนั่งตั้นเอาแล้วเนาะลูกพี่
นั่นตัว
อืม
บอกว่าตัวว่าแต่
เออ
ตัวหางลุงหลัง
เออต่อจากไหนลงดัง
ตัวลงล่างเนาะ
อ๋ออ๋อต่อลงดังอืม
อืม
สามตัวไปก้อนหมดดิชุดสุชุดสูงเหรอ
อืม อืม
มันบอกตัว
ตัว
ต่อ
เดี๋ยวไหนเราตัวนี่
ตัว
ชุดตัวจังไหนเราบาน
ตัว
ต่องวดป่ะ
ทั้งหมดเลยตัว
โอ้
อ๋อ
ว้า
ตัว
อืมต่อนี่ต่องวด
ตัว
อืม
งวดสุดต่อเติมแพ้ติที่แม่นสุดต่อเติมแพ้คือว่าเนี่ยนั่นนี่
ตัวตัว ตัวตัว
อืม
เห็นมาตัว
อืม
เนี่ยมันตัว
ต่อหนึ่งสองหก
ตัว
สี่ห้าเก้า
อ่าพี่น้องเอ้ยงวดที่ผ่านมาศูนย์เก้าเจ็ดอ่าหกศูนย์หกเจ็ดเป็นไง
อืม
สามตัวแตกแล้วก็สองตัวหนึ่งหกล่าง
เรียกมันจะบอกสี่สี่สี่สอนบ่บอกคือ
โอ
อ่า
้
หกคือว่าหกต่ำต่ำต่ำ
เอ้โอ้
มาจากเว้นบ่ได้บ่ได้ปูเตะลูกลูกสวงเอา
โอ
โอ้เอ้อเจ๊
บ่ได้หยิบเตะลูกสวง
ก็ ก็เลยมาใหม่เพิ่นเลยให้จังซี่เลย
แม่น
อ่าสามตัวแตกพี่น้อง
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้ว่าเขาแบบไทยอัน
เอ้
นี่นะเออเพิ่นให้เพิ่นให้ที่
โอ้
โอ้
เอาบาทนี้ได้มาแล้วมันบ่
หูแล้วหูสูตรแล้วบัดนี้หูแล้วหูแล้ว
อ่า
บาทนี้ได้มาแล้วพี่น้องงวดวันที่สิบเจ็ดนี่
อืม
อ่าโอ้ชุดนี้พะนะ
เออ
มาได้หลวงพี่นั่นบ่ตัวเด่น
ตัวนี้น่ะ
อ่า
หนึ่งสองหก
เนี่ย
โอ้ตัวนี้
งาน
หนึ่งสองหกนี่
งาน
อืม
โอ้เน้นเลย
ระวังมันระวังมันจะมาสสสเตทเด้อ
เออ
ต่อสเตทอ่ะ มีที่นั่นน่ะเลขสเตทนี่หัน
โอ
ที่สเตทบ่
้
เห็นว่าน่ะเลขสเตทอ่ะ
อ่าสี่ห้าหก
มันต้องถูกต้องเลย
อืม
สี่ห้าหกสี่ห้าเก้า
มันละ
เออ
ต่อสเตทมันบอกแล้วต่อสเตท
อื
เออ
ม
อืม
ต่อสเตท
เนาะ
ตัวนี่ตัวอยู่ต่ำตัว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 ลงมาข้างล่างตัวตัวสเตท
ต่อต่ำ อ่ะ
อืม
ตีขึ้นเทิงตัวเทิงตีลงล่าง
โอ้
เอา เอาปากกามาเนี่ย
เอาเช็ดดิ
ไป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 
เอาปากกามานี่
เอาไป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 
อ่ะ อันแดงมันคือเขียดดำ
ปากกาหน่อยไหม
ดำน้อยบ่นี่
เจี๊ยบ
หาหน่อยบ่
เอาไงเลยพี่
หาเงี้ยเดียว
เอาเอาสีแดงง่ายๆเนี่ย
หาหน่อย
เห็นที่ที่ชัดเจนพี่
ตัวให้เสีย
อืม
อันนี้มันมาไปสี่นี่
อืม
ไปไปสี่ตัวสเตทตัวสเตทสเตทมันจะขึ้นแมงสี่นี่เข้าใจป่ะ
อืม
นี่เนี่ย
อืม
อืม
ตัวสเตทสี่ห้าหก
โอ้หนึ่งสองหกสี่ห้าหกอืมเก้า
สูง
สี่ห้าหก
สี่ห้าหกสี่ห้าเก้า
อ่า
อืม
ตัวต่ำต่อ
อืม
ต่อสเต็ป
เรียกว่าวัดคู่ความนั่นละคู่เลขสเตท
โอ้
หนึ่งหกสองหก
อืม อืมอืมหกสองหกครูสเตทวัฒนครับ FC ครับผมนะ
อ่า โอ้
งวดที่
มีผู้มีผู้ใดอยู่ดินี่
อืม
อัน
ผู้ใดอยู่
อื
ศูนย์เจ็ดเก้าอ่ะ
อ้าว
โอ้มีผู้ใดอยู่ว่าสั่นครับศูนย์เจ็ดเก้าก็ได้ครับอยู่ซี่ครับผม
อ้าว
โยมแม่เพิ่นมาถวาย
อ่าให้ว่าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดหกเนาะ
อืม
จังหันไอ้ที่ไม่อยู่นี่ก็บอกเพิ่นอยู่บอก
อืม
อืม
สมมติโยมที่เพิ่นเพิ่น
ครับอืม
อ่า
มาสวัสดีสงามเขาเจ้ามาถวายเพชรคือไม่นะผม
อืม ครับอืม
ผมบอกพี่แม่มุโตบ่เห็นผู้ใดมาจากคนเนาะ
อ่ะ
เออ
โอ้เสียดายสามตัว
เรียกว่าวันที่สอง
เออ
โทรไปหายายเจี๊ยบไปถึงผู้ใดผู้นี้
เออ
ว่าผมเฉยเนาะ
เออ เออ
เรื่อง
อืมอ้าวตัวต่ำ
อืม
ตัวต่ำนี่ได้ได้กันหนึ่งหกสองหกก็หลวงพี่เนาะ
ครับ
งานนี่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 มันมันแนวใดเนี่ยเอา
อ่า
เนี่ย มันมันหนึ่งหกแล้วมันออกไปแล้ว
อ่า
อือมันเรื่องยังเอาวะนี่
โอ้รถสองหก
เออ เออ
แล้วก็เข้า
เอาสองหกสองเก้า
เออ
งานของหนึ่ง
สองหนึ่ง
เออ
สองเท่านั้นเดียว
โอ้ ตัวต่ำ
ครับ
ตามตัวนี้
สองเก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่งเท่านั้นตัว
อ่าแล้วก็หกหนึ่งว่า
หกหนึ่งหกหนึ่งหกมันออกไปแล้ว
เอาก็ต้องให้หกหนึ่งไม่ให้ออกเนาะ
เฮ้ยมันมีอีกชุดหนึ่งมันมันมันเรียกมันมันมันไปออกเล่าแล้วอันสองหกหกมันออกหกสองหกอีก
อืม
โอ
ตัวใดก็สองเก้าสองหนึ่ง
้ อ่าสองหกสองเก้าสองหนึ่ง
อืม
แล้วก็หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เอาว่า
หมดผมเขียนเขียนตัวใหญ่พวดเอ้าอยู่นี่แหละ
แต่ว่าชุด
อืม
สูงก็คือสี่ห้าหก
เออ
งานเรียกสเตท
อ่าจับไว้สี่ห้าหกสี่ห้าเก้าพี่น้อง
อืม อืม
แคนเป็นแคนงวดนี้
อืม งวดที่ผ่านมาบ่มา
ว่ามากโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายโอ้ย
ไหมเออนี่ไม่มันมันอันนี้เป็นเงิน
อืม
อืม
อันอันอันเป็นเงินอันเขาจะเอาเงินอย่างเงินหู้กลางไหม
โอ้เงินนั่นสตางค์แดง
ครับเนี่ยเราจะเป็นสตางค์แกเป็นเงินตั้งแต่รัฐสมมติรัฐ
ประกาศ
สวงหมิงคุณไหมเงินจีนไหม
อืม อืม
ตัวนี้นะ
เขาโบราณ
อยู่นี่แหละ
อืม
เนี่ยตอนนี้เพิ่นเขียนลงเพิ่นให้เก่าเก่าเจ็ดคน
อ่า อ่าสเตทสี่ห้าหกสี่ห้าเก้านะครับด้วยพี่ครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ดมันตีลังกาได้ตัวเดียว
อืม
ตีเลขศูนย์มันตีลังกาไปได้ดิ
อืม
อืมโอ้ปีปิดบ่ได้คือ
อืม
อืม
นี่แต่มันขี่กันปั๊บเลยดิ
เนี่ย
อืม
เจ็ดมันตีลังกาได้เจ็ดเจ็ดตีลังกาไปได้ตีลังกาได้ตัวเดียว
อืม อืม ครับผม
เว้ยซื้อเป็นไปแบบ
อืม
โอ้ย
อ่าตัวสเตทคือสี่ห้าหกสี่ห้าเก้าครับ FC ครับผม
ต่อสเตียนผมบอกต่อสเตียน
อืม ตัวต่อสเตทไม่ใช่ตัวสเตทนะครับ
งานตัวเดี๋ยวมันอยู่อยู่หลังมันต่อสเตียนมันวนครับมันจะวนตรงนี้เอื
อืม อ มอ่า
อนี่แหละนี่
อ่าครับ FC ครับผมอืมอ่า
ครับพี่น้อง
เอามาแล้วต่องวดชุดต่อแพรครับ FC ครับผมอ่าสำหรับชุดนี้นะครับนะ
โอ้
อ่าเอา
บ่ตัวบ่ได้ดอกแค่มันสิหลุมล่ะ
เฮ้บ่ต่อบ่ได้เห็นบ่โอ้ต้องต้องต่อให้ให้ได้ ชุดนี้แหละชุดต่อแพรครับ FC ครับผม
โอ้ยเพิ่นไปสิต่อแต่สุดวงหนึ่งแล้วบ่พากันมาปีใหม่เนาะเมามื้อเสียบ่หาจังเฮ็ดงานเสียบ่ได้สนใจดิปีใหม่ปีเก่า
อืม โอ้ โอ
อ่า
นี่โอ้ยทำความสะอาด
้ ครับผมอืม
แคปจอพี่น้อง
เสียอยู่
อ่าแคปไปแคปไปครับ FC ครับผม
อ่าเสียดายหลายเพราะว่าโค้งสุดท้ายเพราะว่า
อืม